ตอนเมืองแทนเมืองแทนนีตั้งอยู่เขต12จุดไทยที่บริเวณหลองแม่น้ำลำเดียนเบนฟูปัจจุบันนี้เป็นเมืองตั้งอยู่หลานตะเวนออกของหลานสาประวัติความเป็นมาของเมืองแทนนีในพงศสาวดานและตำนานโบรานในอางวาเมืองแทน เมนทินกำเนิดของบรรพบุรุษของเผ่าล่าไตจากนั้นจึงไลผาากันยายไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ตามเขตที่เป็นประเทศล่าและประเทศไทยในปัจจุบันนี้ขุนลอขําไหลผ่าภัยพ้นลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ทงสามหมื่นดินแดนที่เอื่อนว่าเมืองแทนหรือแทงในปัจจุบันนี้ขุนลอขํา มีเื่องล่าข่ายกับคุณบูลมที่กาวไวในพงศาวดารลานสางและในถ่ายพงศาวดารของพวกลาไตยยังไรลบอกว่าเมื่อคุณล่อข้าตายแล้วจึงมีผูมีบุญมาเกิดผูนั่นก็คือคุณบูลลมพงศาวดารลานสางเลยกาววาคุณบุลลมลงมาสางบานแปลงเมืองที่ทงหน้าหน่อยออยนน หรือเดียนเบียนฟูและเลทรงลูกท้าเจ็ดคนออกไปปกครองเมืองต่างๆเพื่อขยายเขตแดนปกครองลงมาทางไตคือ 1. นึ่งคุนล่อไปปกครองเมืองสั่ว 2. ยีพาลานไปปกครองตาหอหรือหอแต่เสี่ยงหุง 3. สามจุทรงไปปกครองเมืองนคร จุลนีพมทถัดสีุนไสพงษรส่งไปปกครองเมืองเสียงแสนหลานหน้าหาุนงัวอินไปปกครองเมืองอัญญทะยาฮกุนลกกรมไปปกครองเมืองหลาขม,มวนสีโคตะบองเจ็ดท่าวเจ็ดเจืองไปปกครองเมืองพวนแขวงเสียงขวงเลติกาวมาทั้มดนั้นแมนลัก ฐานจากพงสาวลาดและตำนานมุฮาตที่กล่าวถึงเหตุการณ์ในเมืองแทนสมัยก่อนการสั่งตั้งอาณาจักรหลานสางเอกหลาดเอก,าเอก,าเอกาภาพในกลางศตรวรรษที่16แต่ถึงอย่างไรก็าตามหลักฐานที่แท้จริงมีอยู่ว่าเมืองแทนแมนเขต12จุไทยเป็นยินแลนที่ค้นวาตะคุณลาวไต่เลยขอบคล้องมาแล้ว ย่างหน่อยแมนสัตวัตที่หฮกาแปดและยังมีไต่ลำลือจวนไตแรงไต้ล่ายูนัำซึ่งมีวัฒนธรรมประเภทนี้สืบทอดมาถึงปัจจุบันกลุ่มค้คนที่ว่าภาษาไต้ล่านั้นมีทินฐานดังเดิมอยู่ทางทิศเหนือหรือหล่องแม่น้ำคลองทางเท่งตะเวนออกไหลเคลื่อนใหญ่ลงมา เป็นเวลาสามพั3 0 0 0 5พันปีมาแล้วเมื่อประมาณตน้นศตรวรรษแห่งคิตศักราชไดไหลเคลื่อนย้ายมาทางไต้เขาสูลองแม่นำของลีลาวดีแม่นำแรงซาลาวินจึงเป็นไปหลายวาลินแลนเมืองแทนแขวนสสิบองจุดไตก็แมนหนึ่งบอนที่เคยเป็นบอนอยู่อาศัยของพวกลราไต้มาแล้วในอดีต เกี่ยวกับการปกครองเมืองแทนตั้งแต่ตนจนหอดสมัยเจ้าฝางมุมถอดโฮมลายังบท่านศอกเห็นไหลลักทานที่แจม่มแจกแต่ก็สังเกตเลยว่าเลนย์ตนเมืองแทนอาจแบงแ่งเขตปกครองออกเป็นสามหรือสี่เขตก่อนเจ้าก๊กเจ้าเราเป็นผู้ปกครองโดยสมัยนครลักแบ่งออกเป็นสิบสองจุเอินว่าสิบสองจุไทยหรือสิบสองเจ้าไทยแต่ละเมือง มีเจ้าพระจำเผาภไพล่าปกข้องกันเองและมีการพัวพันแบบบานพีเมืองหนองคัดจากปุ่มประวัติศาสตร์ล่าลึกลำบันถามักจะเริ่มกดใดก็แทรกกดติดตามส่งทํานานล่ากดกระดิง่งเพื่อจะรายหับการแจ้งเตือนก่อนภยัยข้อขอบใจ